อ้าว มาจากไหนวะเนี่ย ตอนแรกไปเปิดแล้วรอบนี้แม่งมีตัวนี้มานั่ง เรา activate แม่งได้ปะวะ ทัด Golden Freddy what สวัสดีครับเกิดผม Bankgarmo เกมแคสตัวแคสเกม Five Nights at Freddy's Simulator REBIRTH ครับผมนะ หรือว่า Five Nights แบบเล่นเป็นหุ่นไปฆ่ายามอีกเช่นเคย หลังจาก part ที่แล้วผมก็ได้ลองเล่นครับผมนะ Simple ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ตอนนี้ผมว่าผมเข้าใจค่อนข้างเยอะแล้วผมนะ หลังจากจบ part ที่แล้วผมก็ไปดูด้วยว่ามันควรจะเล่นอะไรแบบไหน ผมพอจะมีเทคนิคในรอบนี้มากขึ้นครับผมนะ ดังนั้นน่าจะหลอกยามได้ ดีขึ้นมั้งเออ แล้วก็จาก part ที่แล้วผมเพิ่งจะสังเกตว่ามันมีอย่างหนึ่งในนี้ที่ผมไม่ได้กดก็คือ Extra ครับผมนะ นั่นก็คือใน Extra มันมี quest ด้วยเว้ย ถ้าเราทำ quest เราได้ของรางวัลด้วย เออเนี่ย มันจะมีต้องไปจับยามเข้าหุ่นยี่สิบห้าครั้งอะไรแบบนี้ หรือว่าเราต้องปลุกไอ Haunted One ใน Five Nights ให้ตื่น ไม่รู้ทำไงเหมือนกัน อันนี้ต้องเจอ secret ใน Five Nights หนึ่งเหมือนต้องเก็บของลับในด่าน Five Nights หนึ่งก็ได้ของเหมือนกันนะผมนะ แต่ว่าอันนี้สำเร็จ tutorial เราทำเสร็จแล้วเรากดเคลมได้มันได้อะไร ได้เหรียญมาครับผมนะ โอ้จากเมื่อกี้ สิบหก กลายเป็น หกสิบหก เพิ่มมา ห้าสิบ ถ้าเกิดว่าเราจะมีตังค์ไปซื้อหุ่นเลยใช่ไหมเนี่ยแหลมเลยผมนะ ดังนั้น part นี้จะได้ดองตัวใหม่กันที <laughs> โอเค แล้วเราต้องปลดล็อกก่อนไหมต้องปลดล็อกก่อนใช่โอเค จะปลดอะไรก่อน มันมีเอาเงินมาปลดล็อกแล้วก็เอาเงินไปซื้อของพวกนี้ด้วยครับผมนะ แต่ว่าเรามาปลดล็อกตัวกันดีกว่า ก็คงจะปลดไปตามลำดับเราปลด Bonnie และ Chica ได้แล้วก็ปลดเลยแล้วกัน อืม เพราะว่า part ที่แล้วอ่ะเราสามารถสิงร่างพวก Bonnie Chica ได้ แต่ว่าเหมือนเราจะใช้ perk ของมันไม่ได้ ถ้าเราสิง เราสิงได้แค่ตัวมัน แต่ใช้ความสามารถพิเศษไม่ได้ เพราะแต่ละหุ่นมันจะมี perk ของมัน อืม อ่ะเรามาปลดล็อก Bonnie เรียบร้อย Bonnie แล้วก็ Chica ด้วย จัดไปปลดล็อกให้หมดครับผมนะ จากนั้นก็มาลองเล่นกันเลย ว่ามันเป็นยังไง Bonnie กับ Chica เริ่มจากบอนนี่ เกมมา เล่นเป็น Bonnie ครับผมนะ ซึ่งผมก็ได้เรียนรู้วิธีการดูความสามารถของหุ่นแต่ละตัวมาด้วยนะ กด Tab ครับผมนะ มันจะบอกถึง skill มุมขวาล่างว่าทำอะไรได้ แล้วก็บอกถึง stat ของตัวละครด้วยว่า speed presence fear อะไรเท่าไหร่ผมนะ Bonnie มีความสามารถคือ Glam Jam Decrease Scare Ability by สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมก็ไม่แน่ใจหมายความว่ายังไง <laughs> ลบ Scare Ability ลบความสามารถในความกลัวของยาม มั้งไม่แน่ใจครับผมนะ เออ แล้วก็เก็บไป โอ้เก็บของแป๊บ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้มาผมนะ สาเหตุที่ผมเข้าไม่ได้เลย เพราะว่ายามแม่งมีค่า panic สูงเกิน ค่า panic อยู่บนมุมซ้ายบนนู้นนะผมนะ ยิ่งค่า panic มันน้อยเท่าไหร่ มันยิ่งจะไม่ดูกล้อง ดังนั้นเทคนิคก็คือ อยู่นิ่งๆจนกว่าค่า panic มันจะน้อยแล้วเราค่อยบุกเข้าไปทีเดียว แต่ตอนนี้ค่า panic เพิ่มมากมันน่าจะเห็นผมผ่านกล้องป่ะ เออแต่ได้อยู่ใกล้ไปมันก็จะ อืม ไม่ยอมเปิดประตู คือต้องหาตำแหน่งแหลมๆ ตรงนี้ไหม ตรงนี้มันจะเห็นป่ะ แต่ผมเดินออกมาแม่งก็ move time เข้าไปต่อไม่ได้อีก เดินเข้าไปจากตรงนี้น่าจะทัน เนี่ยเทคนิคก็คือเราก็จะรอค่า panic ระหว่างที่รอนี่ก็อาจจะสิงหุ่น เอ้า แต่เหมือน Bonnie มันจะสิงหุ่นตัวอื่นไม่ได้ผมนะ Freddy สิงได้แต่ Bonnie เหมือนจะสิงไม่ได้ ตอน tutorial มันก็เขียนบอกอยู่ว่าถ้าเกิดมีความเข้ากันสูงมันก็สิงได้แต่ Bonnie สิงไม่ได้อะ ประเด็นก็คือความสามารถ Bonnie ไม่รู้มันใช้ยังไง ลบ scaredy หมายความยังไงวะ <laughs> คือความกลัวมันน้อยลงไม่แน่ใจ แต่ตอนนี้มันก็ยังไม่เปิดประตูป่ะ เปิดยัง ตอนนี้ผมรออยู่ผมนะค่า panic มันเหลือน้อยแล้ว เปิดแล้วมั้งเนี่ย เปิดป่ะ เปิดนี่ แต่ตูเดินปุ๊บแม่งค่า panic พุ่งปรี๊ดเลยเห็นไหม ไม่นี่มันปิดอยู่ ไอ้ห่าแม่งปิดอยู่ แล้วตัวขยับนิดเดียวค่า panic พุ่งกลับมาเยอะ มันเห็นกล้องใช่ไหม ถ้าผมอยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้ อยู่ตรงนี้กล้องก็เห็น ให้กูไปอยู่ไหนทั้งนั้น <laughs> ตรงนี้ และค่า panic นี่ลดอย่างนานเนี่ยผมนะ ผมว่าแบนตัว Bonnie ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าความสามารถมันใช้ยังไง Decrease Scaredy ไปสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความยังไงวะ ลดความสามารถในความกลัวแล้วมันก็ยังกลัวตัวเยอะอยู่เนี่ย Bonnie แล้ว Bonnie ก็สิงไม่ได้ด้วย เพราะว่า Bonnie นี่ค่อนข้างเล่นยาก ถ้าผมไม่รู้ว่าไอ้ ความสามารถมันคืออะไรนี่ก็คงจะเล่นแทบไม่ได้เลย เดี๋ยวค่อยลอง Chica <laughs> แล้วคือตอนนี้แบบหืมปิดยาว พยายามยืนนิ่งๆแล้วค่า panic มันลดเยอะ หรือตัวอยู่ใกล้ไปแม่งเลยไม่เปิดประตู เนี่ยค่า panic มันจะหมดแล้วนะ มันก็ยังไม่เปิดประตูเลย มันกลัวอะไรกูขนาดนั้นวะ <laughs> เนี่ยค่า panic หมดแล้ว อ้าว แล้ว Freddy มึงมาอะไรเนี่ย กูรอจะเข้าตั้งนาน กูไปที่อื่นก็ได้แม่ง <laughs> ไอ้เฮมาปุ๊บอุตส่าห์นั่งรอค่า panic ลดตั้งนาน Freddy มันเดินเข้ามาเสียบผมว่า Bonnie เล่นยากเกินว่ะ ถ้าผมไม่รู้ความสามารถมันคืออะไร ผมทำอะไรไม่ได้เลย ลบ scarability มันเขายังไงวะ แล้วคือตอนนี้ก็ไม่น่าทันแล้วมันจะตีห้าดูอุตส่าห์ยืนซุ่มรอค่า panic ลดตั้งนาน <laughs> Freddy มาจบเลยครับผมนะ ไม่ต้องเข้ากันแต่ละคน มันควบคุมไม่ได้แต่มันสิงไม่ได้ควบคุมไม่ได้เนี่ยตรงเนี่ยตรงตรงตรงเนี้ยตำแหน่งนี้น่าจะดีนะ แต่ตอนนี้ไม่น่าทันแล้วเพราะค่า panic แม่งสูงโคตรมันคงไม่เปิดประตูให้ตัวหรอก โดนขึ้นพูดขนาดนี้ ฮึ เอาเขาได้เหรออู้เขาได้โอเคฮู้ มันเผลอก็ผมนะมัวแต่ดู Freddy โอเคเราดี Freddy ช่วยเรา แต่ Bonnie เล่นยากผมไม่รู้ความสามารถคืออะไร เออแต่ได้ตังก็โอเค แต่เล่น Freddy ควบคุมตัวอื่นได้แล้วมันได้โบนัสถ้าเล่นดีๆมันได้โบนัสเยอะกว่านะ แต่ว่าลอง Chica กันบ้างครับผมนะ ว่าคุณเธอทำอะไรได้ อาจจะแหลมกว่า Bonnie Chica the Chicken ความสามารถ Night Guard fear you สิบเปอร์เซ็นต์ rate Night Guard กลัวคุณน้อยลง สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เข้าใจง่าย <laughs> แต่ว่าเห็น fear fear ข้างล่างแม่งอย่างเยอะเลยนะค่า fear อ๋อค่า soul ค่า soul ก็น่าจะเป็นค่าที่ไว้สิง ถ้าน้อยก็สิงไม่ได้มันแต่นี่มันสิงได้ เออ Bonnie เดี๋ยว Bonnie มันมี สิบสามเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อะไรด้วย present Freddy สิงได้หมด Chica เหมือนสิงได้แค่ Bonnie Bonnie สิงใครไม่ได้ เออมันแปลกดีแล้วมามองกล้องหยุดดูเดี๋ยวผมขอไปเก็บนั่นกัน มันคือตังใช่ไหมนี่คือตัง เออ Chica นี่พอเข้าใจได้ว่าความสามารถคืออะไร แล้วก็ Chica control Bonnie ได้ แล้ว Freddy ความสามารถอะไรเข้านี้ได้เหรอมันคืออะไรข้างในนั่นคืออะไรอะ What the เออเราต้องหาสิอ๋ออ๋อ Summon Circle ไอของที่เราได้มา เออเอามาวางตรงนี้ได้เหมือนมันจะมี item ลับที่เราเก็บแล้วจะได้ quest ผมนะถ้าเราเก็บของมา แล้วก็มาจุดเพื่อเรียกไอ้นั่นแน่เลยมันจะมี quest ที่บอกไปเรียกไอ้ Haunted One ใช่ไหม ต้องไปหาของจากนู้นจากนี้มาของครบก็จะ เขาเรียกอะไร เรียกแม่งออกมา แต่ตอนนี้น่ายังขาดของอยู่ ให้เดาอาจจะอยู่ตามที่ต่างๆแต่ตอนนี้ผมขอไปรอกัน ใช้เวลาเยอะเกิน Bonnie อยู่นั่นไป ใช้ step มาสองทางครับผมนะ แล้วก็รอกลับไป Chica ถ้างั้นเรารอมันเผลอกันก็ได้ ปิดประตูเลยเหรอ แน่ ตรงนั้นอาจจะใกล้ไปตรงนี้ตรงนี้น่าจะโอเค ตอนนี้ก็ยืนนิ่งรอมันหาย panic แม่งไม่หาย panic เลย ความสามารถคือเองกลัวตัวน้อยลงไม่ใช่เหรอ โอเคมันน่าจะไม่เห็นผมแล้ว ตอนนี้มันกลัวตรงนู้นอยู่เพราะว่า Bonnie ไปไหนวะเนี่ยเอามาอย่างนี้เหรอ ระหว่างที่รอค่า panic อืมแต่ถ้าผมส่งไปนั้นเดี๋ยวค่า panic ก็เพิ่ม เรายืนตรงนี้เลยก็ได้มั้ง แน่ <laughs> กล้องเห็นกูอีก ก็ ถ้าผมรู้จุดยืนที่มันจะไม่โดนอะไรนี่ น่าจะดี แต่ตอนนี้มันใช้กล้องอยู่ เข้าไปได้ไหมจังหวะนี้ไม่แน่ใจ ตอนนี้คือมันใช้กล้องอยู่ ผมรอค่า panic มันน้อยสุดๆก่อน Bonnie ก็ไม่ไปไหนแล้ว โอเค รอมันถึงสักประมาณต่ำกว่าหนึ่งขีด น่าจะเข้าได้ชัวร์ๆจากตรงนี้ เออ ถ้าเท่าที่ผมไปฝึกหลังไมค์มาคิดไม่พลาดนะ ตอนนี้มันดูกล้องอยู่ power left เหลือน้อย แล้วค่า panic จะต่ำดิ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  no panic เลยก็ได้ วิบไอ้เฮ้ย ติด move time เร็ว มันยังไม่ออกมาเลย ยึบไปแล้ว โอเค ประมาณนั้นครับผมนะ ถ้าเราคุมค่า panic ค่าอะไรได้ เราก็จะสามารถเข้ามาได้ จากรอบที่แล้วเข้าไม่ค่อยได้ ตอนนี้เข้าได้แบบรัวๆแล้ว Chica ก็โอเค Bonnie นี่ไม่รู้จะเล่นยังไง มันเกี่ยวกับของที่เราจะซื้อด้วยเปล่าไม่แน่ใจนะ อ๋อ แล้วก็มีเลเวลด้วย เลเวลนี้อัพไม่แน่ใจ อัพแล้วได้อะไร ไม่หมายถึงพวกนี้แบบ Fear Ability เนี่ย <laughs> Drain Five Power is used ถ้าใช้อันนี้นะ Night Guard Fear You สิบเปอร์เซ็นต์ rate เออ อันนี้เป็นโทเค็นของ Chica Decrease Scalability อันเนี้ยคืออะไร <laughs> ไม่ get อันนี้เพิ่ม speed ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามวิ เพิ่ม speed สามสิบเปอร์เซ็นต์เลย Allow to use B Hop What Increase Soul Strength ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เออ พอเรารู้แบบนี้ลองกลับไปเล่น Freddy ไหม อ้าว อ๋อ ถ้ากดใน The Band นี่มันจะมองความสามารถได้แล้ว แล้วก็ perk สามารถใส่ตรงนี้ได้ แต่มันก็จะมี perk ของมันเองอยู่ปะ Freddy มี perk ใช่ไหม เออ ผมรู้แบบนี้แล้วลองกลับเล่น Freddy หน่อยแล้วกัน มันมี มันทำอะไรได้ perk มัน Night Guard Fear You ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ more อ๋อ มันทำให้ Night Guard กลัวเรามากขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็แย่สิ <laughs> อ๋อ อ้าว มาจากไหนวะน่ะ ตอนแรกไปเปิดแล้วรอบนี้แม่งมีตัวนี้มานั่ง เรา activate แม่งได้ปะวะ Touch Golden Freddy what damn เอ๊ะ คืออะไร ตอนนี้เราเป็น Golden Freddy เหรอ ฮะ เอ๊ะ มันทำอะไรได้ นี่คือเรา summon Haunted One เลยใช่ไหม แต่ไม่รู้ว่า summon แล้วได้อะไรครับผมนะ แล้วแม่งก็หายไปแล้ว หรือกูเป็น Golden Freddy ก็ไม่เกี่ยว ใครรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็บอกผมแล้วกัน มีการ summon Golden Freddy ด้วย <laughs> ค่า panic น้อยมากเลย ผมห้ามอยู่ตรงนี้มันจะเข้าทันทีผมต้องเข้าไปอยู่ในช่วงระหว่างนี้ ไม่งั้นจะติด move time เออตรงนี้แหละผมจะเข้าได้แล้ว มาทำให้มีเสียงมันได้ยินเสียงนะ เสียง Golden Freddy เราปลดปะ <laughs> มองเห็นตัวอีก ปล่อยไป ตอนนี้ผมเข้าได้แล้วผมนะ ไม่น่าจะเกี่ยวกับ move time แล้ว แต่ผมรอค่า panic มันน้อยโคตรๆก่อนแล้วค่อยเข้าทีเดียวเพื่อความชัวร์ เออพอเข้าใจระบบค่า panic หรืออะไรแบบนี้ มันทำให้ผมเข้าได้สม่ำเสมอและได้รัวๆ ไม่ต้องมานั่งกลัวจะเข้าไม่ได้ panic น้อยๆ ให้เหลือศูนย์เลยก็ได้เพื่อความชัวร์นะ and go อืม คือถ้าเกิดทำแบบนี้คือชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมเข้าใจเทคนิคการเล่นแล้ว <laughs> ที่เหลือก็จะเพิ่มเติมด้วยการสิงหุ่นตัวอื่นให้มาอยู่ใกล้ๆ เพื่อเอาคะแนนเพิ่มขึ้นอะไรแบบนี้ แต่เมื่อกี้คือผมทำสำเร็จใช่ไหม quest ยังเหรอ ผมนึกว่าผมสำเร็จ quest นี้แล้ว Wake the Haunted One ไม่ใช่เหรอ อ่าโอเค แต่ไงก็รับของรางวัลปึ๊บเรามีได้กี่เพชร เคลมหมูเป็นร้อยเหลือได้มถ้างั้นผมปลดได้หมดเลย ทั้งสองตัวเดี๋ยวรอบหน้าจะมาลอง Springtrap แล้วก็ Foxy ครับผมนะ หรือว่าเราต้องกดอันนี้ Wake the Haunted One คือภาพมันเหมือน Springtrap เลย หรือว่าถ้าเราจะทำ quest นั้นสำเร็จเราต้องกด น่าจะใช่นะ เอออาจจะใช่ น่าสนใจเดี๋ยวค่อยดูกันใน part ต่อไปผมนะ ก็โอเค ใครชอบคลิปนี้อะไรก็เมนเพื่อเป็นการใช้ผมไงใครอยากดูผมเล่นเกมต่อไว้กดไลค์ก็ยังกดไลค์หน่อยพูดไนท์